เหตุสะเทือนขวัญบนรถไฟนั้นเป็นประเด็นใหญ่ของสังคมไทยในช่วงที่ผ่านมานะครับแม้ว่าขณะนี้กระแสการพูดคุยจะลดลงไปแล้วแต่ว่าความกังวลต่อการบริการรถไฟไทยยังมีอยู่นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปดูความพยายามและแนวคิดขององค์กรแรงงานและตำรวจรถไฟที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองนักสื่อสารแรงงานครับ
นี่คือภาพของวันหนึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจรถไฟมักกะสัน กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการตำรวจรถไฟ ได้ทำหน้าที่ขึ้นตรวจตราร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบนรถไฟ บนขบวนรถสายกรุงเทพปลายทางอรัญญประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจด้านการรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการ หลังเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นบนรถไฟสายใต้โดยการทักทาย ถามไถ่ และแจกแผ่นพับ
เพื่อดูแลประชาชนนะครับแต่ส่วนวันนี้ก็จะ แล้วก็เกณฑ์กำลังตำรวจส่วนอื่นเนี่ยมาช่วยประชาสัมพันธ์การทำงานว่า ตำรวจรถไฟเนี่ยมีประจำในขบวนทุกขบวนนะครับก็ มาช่วยให้สร้างความอุ่นใจและก็ความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในการโดยสารรถไฟและก็จะได้สร้างความเชื่อมั่นด้วยนะครับ
โดยก่อนหน้านี้องค์กรแรงงานอย่างคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย คสรท ได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเด็กหญิงผู้เสียชีวิต และเสนอมาตรการ สี่ ข้อ เพื่อเพิ่มมาตรการความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินผู้โดยสารอย่างเร่งด่วน คือ หนึ่ง เข้มงวดในการคัดเลือกพนักงานที่เข้ามาทำงาน สอง ประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้มีการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูแล สาม ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่สามารถใช้งานได้ในทุกขบวน สี่ กำหนดเวลาในการดื่มสุราและมีการจัดพื้นที่
รู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลยค่ะ รู้สึกแบบว่าเออก็ยังมีแบบคนดูแลที่ไม่ใช่แบบ ต่างคนต่างแบบเพิ่งมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเจอโรคจิตในรถไฟน่ากลัว นั่งนั่งรถไฟมันสบายกว่ารถตู้คือไปคนไปคนเยอะแล้วคือปลอดภัยในการแบบใช้ถนนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นรถตู้มันก็จะแบบเกิดอุบัติเหตุง่าย จากข่าวคือรถตู้ฉะเชิงเทรา เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแล้วคือไม่ค่อยปลอดภัย แต่ถ้าเป็นรถไฟอ่ะ เร็วกว่าด้วยระยะเวลามันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เดินทางไว
แม้สังคมอาจจะมองว่าการทำงานของการรถไฟเป็นประเภทวัวหายแล้วล้อมคอกก็ตาม และภาพลบๆยังคงติดอยู่ แต่ผู้โดยสารจำนวนมากมายยังคงต้องใช้บริการด้วยความจำเป็น ข้อเสนอต่างๆขององค์กรแรงงานนั้น สะท้อนความรู้สึกของแรงงาน ซึ่งรวมทั้งพนักงานรถไฟ ที่ต้องการให้รถไฟเป็นบริการสาธารณะที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนทุกระดับ นักข่าวพลเมือง นักสื่อสารแรงงาน รายงาน